สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับวินดี้อีกแล้วนะคะ
โซเฟียค่ะ
เราจะมาพูดเกี่ยวกับการเดินทางประสบการณ์ที่เรามาอเมริกานะทุกคน
โอเค ประสบการณ์ของแต่ละคนเนี่ย เราเนี่ยไม่ได้มาด้วยไม่ได้เดินทางมาด้วยกันนะ
อือหือ
เราอะ
อือหือ
ต่างคนต่างมาอยู่คนละประเทศ แต่ว่าเรามาเจอกันมาเป็นเพื่อนกัน
เหตุอือหือ เกิดการ
เพราะว่าเรารู้จักกันที่ทที่ทำงาน
สถานที่ลง
เออไม่ใช่
อ่าฮะที่โรงเรียนดิแก
เรารู้จักกันที่โรงเรียน
โรงเรีย นอ่ะชีวิตของโซเฟียเล่าซิเล่าประสบการณ์ที่มาที่มาสหรัฐที่ว่าแกมายังไง
ทุกคน เราไม่รู้นะว่าสำหรับคนอื่นอ่ะ
อ่าฮะ
การเดินทางมาสหรัฐอ่ะ มันจะเป็นยังไง แต่ว่าสำหรับเราก็คือ ตอนนั้นอ่ะ เราอ่ะ
<laughs>
เราแบบไม่เคยคิดมาก่อนไงว่าเราอ่ะ จะได้มาอยู่อเมริกาอย่างนี้ตอนที่เราเรียนใช่ไหมเราแบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะเนาะเออ ทุกคนก็คือแบบ
อืม
เราก็อยู่ประเทศไทยใช่ไหมเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งอ่ะเราจะได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาแบบนี้
อ่าฮะ ใช
แล้วเราก็ไม่ได้ตั้งใจเรียนอะไรเลย
่ ใช
เวลาเรียน่ภาษาอังกฤษก็คือแบบ
หลับ
หลับก็คือแบบไม่เข้าใจอะไรสักอย่างแล้วก็คือแบบสื่อสารกับ
<laughs> ใช่ อือหือ
ชาวต่างชาติอะไรไม่ได้เลย คือแบบรู้แบบ yes and no คือตอนนั้นอะที่เรามามันคือช่วงโควิดใช่ไหม่
ใช่ no ใช
โอ้โห
ไม่มีใครเลยทุกคน
ช่วงโควิดก็คือแบบสนามบินที่เอ่อญี่ปุ่นก็คือเงียบมากก็คือจะมีแต่พวก
อ่าฮะ
เอ่อผู้โดยสารที่เดินทางมาใช่ไหมก็คือแบบเขาแบบป้องกันแบบดีมากคือต้องใส่แมสตลอดคือตอนนั้นก็คือแบบว่า
ใช่ อ่า
มันลำบากอะแต่ว่าในความลำบากมันก็ยังมีความโชคดีก็คือแบบว่า
อือหือ อือหือ
ตอนที่เราเอ่อเดินทางจากประเทศไทยมาที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยแล้วก็มาเปลี่ยนเครื่องบินคือแบบ
อือหือ อือหือ
เราเนี่ยไม่รู้ภาษาเลยภาษาญี่ปุ่นก็พูดไม่เป็นภาษาอังกฤษก็พูดไม่เป็นสื่อสารกับใครไม่ได้ก็คือแบบ
อืม <laughs>
ตอนนั้นก็คือแบบ
แล้วแกทำไง
โอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือแบบว่าช่วยลูกด้วยก็คือแบบสื่อสารไม่เป็นเลยแล้วมันมีความโชคร้ายนะความโชคดีที่เรามาตัวคนเดียวใช่ไหมแต่เราก็ยังมาเจอเพื่อนอ่ะ
เออ ช่วย เออ เออ อ่า ใช
มันจะมี่เพื่อนเอ่อเป็นไม่ใช่เพื่อนของเราหรอกแต่ว่าเขาเรียกว่าเป็นเพื่อนร่วมทางอะไรอย่างนี้
อ่าฮะ อ่าฮะ
เขาก็เป็นคนไทยเหมือนกันแล้วพอเราไปเห็นเขาพอดีแล้วแบบเราได้ยินเขาคุยกันเป็นภาษาไทยแล้วก็แบบ
เออ เออ
โอเคแล้วต้อง เออเข้าไปถามแล้วว่า
เออ
เออ พี่คะพี่เป็นคนไทยเหรออย่างนี้เขาก็บอกอ๋อใช่แล้วเราก็ถามเขาว่าพี่จะเขาจะพี่จะเดินทางไปที่ไหนเขาก็บอกว่าโอเคเขาจะเดินทางมาที่สหรัฐนี้แต่หนูบอกว่าแล้วพี่อยู่รัฐไหนเขาก็จะบอกว่า
เออ เออ อืม อืม
พี่ สองคนจะเดินทางไป
อืม
อ่าแคลิฟอร์เนียอย่างนี้หนูก็บอกว่าพี่เขาบอกว่าเขาอ่ะเคยเดินทางมาแล้วครั้งหนึ่งอันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วเราก็ดีใจมากคือแบบการที่เขาเคยเดินทางมาแล้วก็คือเขารู้แล้วว่าจะต้องทำยังไงแล้วก็ต้องไปอ่าเข้าประตูตรงไหนเครื่องบินอ่าลำถัดไปใช่ไหมแล้วเราก็
อือฮึ อือฮึ อืม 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 ใช่
บอกเขาว่าช่วยดูอ่าตั๋วเครื่องบินให้หน่อยว่าประตูที่จะต้องไปรอมันอยู่ตรงไหนเขาก็ดูให้แล้วเขาก็แบบว่า
อืม เออ
โอ้โอเคเธอต้องแบบขึ้นบันไดไปอย่างนี้นะแล้วก็ดูตามลูกศรแล้วก็เลี้ยว
<laughs>
ซ้ายไปเลี้ยวขวาแล้วก็ดูไปแล้วก็
อืม
ตรงที่เราจะเข้าไปรอมันก็จะมีแบบเออคนอยู่ข้างหน้าเขาจะดูตั๋วเราใช่ไหม
อ่า
เราก็ไม่รู้อ่ะก็คือเขาบอกว่าเออ
เออ
ใกล้จะถึงเวลาแล้วก็คือแบบขึ้นบันไดไปแล้วก็รีบวิ่งไปเลยอ่ะ
อ่าฮะ ไม่
วิ่งไปแบบไม่รู้ว่ามันไปทางไหนแต่ว่าก็ดูตามลูกศรคือคนเดินไปทางไหนแล้วก็เดินไปแล้วก็
เออ เออ เออ
ไปเจอกับเอ่อหมายเลขในเอ่อตั๋วของเราแล้วเราก็
อ่า
เอ่อยื่นให้เขาแล้วเขาก็ดูเสร็จเขาก็บอกว่าโอเคเดินทางมาจากประเทศไทยใช่ไหมเราก็บอกว่าใช่เขาแล้วหลังจากนั้นนะพอเราอ่ะ
อ่า ใช่
ขึ้นเครื่องบิน เอ่อที่ญี่ปุ่นมาใช่ไหม
อือหือ
ก็คือในใจเราคิดว่าโอเคจะได้นั่งฝั่งแบบว่าหน้าต่างแน่นอนก็คือแบบดีใจมากเพราะว่า
เออ อืม อืม
จากที่เรามาจากไทยมาญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่มีคนเรานั่งหน้าต่างหรือว่าเราจะนอนยังไงก็ได้คือแบบมันสบายมากอ่ะแล้วแต่ว่าความจริงที่เป็นนะ
อือหือ ใช่
เราอ่ะ
อือหือ
มาถึงที่นี่อะคนเยอะมากแล้วเราอ่ะ
อ่า
ดันไม่ไม่มีที่นั่งที่หน้าต่างอ่ะก็คือแบบได้นั่งตรงกลางแล้วฝั่งนี้มันก็เป็นคนต่างชาติคนอเมริกาฝั่งนี้ก็เป็นคนญี่ปุ่นโอ้โหแล้วเราก็นั่งตรงกลางแล้วเราอ่ะ
อือหือ อืม อือหือ
แบบเกรงมากอ่ะทุกคนคิดแบบ
อือหือ
การเดินทางนี่คือแบบยาวนานมากแล้วมันก็นานมากจ่ริงๆอ่ะขาก็คือแบบชิดกันคือแบบเราต้องเกรงตัวตลอดคือแบบจะบอกทุกคนว่าเจ็บหลังมากนะนั่งเครื่องบินคือเจ็บหลังมากคือมันไกลมากใช่
ใช เออ เออใช่
แล้วพอเรามาถึงอเมริกาใช่ไหม มันเป็นโควิดทุกคนก็ต้องตรวจแล้วมันก็จะมีอยู่แบบสองแถวแบบว่าเขาก็จะแยกประเภทกันคือแบบประเภทหนึงก็คือคนที่มีเอ่อสัญชาติหรือว่าเป็นคนอเมริกาอยู่แล้วเขาก็จะแบบเดินเข้าประเทศแบบ
อืม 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 อืม
สบายๆเลยแต่ว่าคนที่แบบเพิ่งมาใหม่หรือว่ามาครั้งแรกเนี้ยเขาก็จะตรวจดูเอกสารแล้วพวกนี้มันก็จะต้องไปเข้าแถวอีกฝั่งนึงใช่ไหมแล้วตอนนั้นเป็นช่วงโควิดพอดีเราอ่ะ
อืม อืม อืม
ก็จะต้องเขียนว่าโอเคเรามาถึงที่เนี่ย เราจะไปพักที่บ้านไหนถนนไหนซอยไหนแล้วก็บ้านเลขที่อะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ เออ
มันจะมีบอกว่าโอเค เอ่อ flight บินของเราจากประเทศไทยแล้วก็เรามาลงที่เรามาลงจอดที่ประเทศไหนก่อนที่เราจะเปลี่ยนเครื่องบิน
อืม อืม
แล้วก็ก่อนที่เราจะมาที่นี่คือแบบมันเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดอ่ะเราไม่รู้อะไรสักอย่างเลย
อืม อืม
เราก็เลยเอาเอาโทรศัพท์นั้นอ่ะแปลภาษา
อืม เออ
แล้วเราก็รู้ว่าโอเคแล้วที่จริงเราคิดว่าใบที่เขาให้กรอกข้อมูลนั่นน่ะคือเรากรอกก็ได้ไม่กรอกก็ได้ไงคือ
อืม
เราไม่ได้เตรียมปากกาอะไรด้วยก็คือแบบ
เออ
ไม่เคยเดินทาง <laughs> ไม่เคยเดินทางออกนอกประเทศเลยอะ
เออ
แล้วเรามาครั้งแรกก็มาไกลซะด้วยอ่ะมาแบบไกลมากๆเลยอะ
ใช่ ใช
จน่แบบ พอเราดูนะเราแบบหันมองคนอื่นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือแบบเขาเขียนกันหมดแล้วเขากรอกข้อมูลกันหมดแล้วอ่ะคือแบบ
อ่า เออ เออแล้วแกทำยังไง
ฉันเหรอ
เออแกทำยังไงต่อ
ฉันก็ เอ่อจะหันไปยืมปากกาเราอ่ะเห็นละว่าเขาอ่ะมีปากกาอยู่แล้วเราอ่ะจะขอยืมปากกาจากเขา
เออ เออ เออ
แต่ว่าตอนที่เราจะยืมคือเขาเก็บไปแล้วไงแต่
เออ
ตอนที่เขาเขียนอ่ะเขาไม่ได้สังเกตหรอกว่าเราอ่ะเห็นแล้วว่าเขามีปากกา
เออ
เราบอกว่าเราขอยืมปากกาหน่อยได้ไหมเขาก็บอกกลับมาว่าไม่มีไม่มีปากกาอย่างเงี้ย
<laughs>
แล้วเราก็คือแบบโอ้โหทำไมแบบไม่มีน้ำใจเลยอะใจร้ายมากแล้วเราก็หันไปอีกฝั่งหนึ่งเออมันก็เป็นแบบ
โห ใจร้ายเลยใจร้ายจังเลย แล้วแกฮะ อืม
เป็นผู้ชายเป็นเด็กเป็นเด็กหนุ่มผู้ชายใช่ไหมเราก็
อ่า
เออเขามีปากกาอยู่เราแบบเออลองถามไหมว่าเขามีปากกาไหมอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า
อืม
โอเคเขามีปากกาแล้วก็โอ้โห
อ๋อ
สวรรค์โปรด
ช่างปอด
ใช่แล้วหลังจากนั้นอ่ะเราก็ยืมปากกาเขาเราก็มากรอกข้อมูลจนมันเสร็จแล้วเราก็คืนปากกาให้เขาแล้ว ระหว่างเดินอ่ะตรงทางเดินคือแบบคนเยอะมากเลยอ่ะคนแบบเยอะมากแล้วมันมีหลาย
อืม อืม อืม
flight มากเลยอ่ะ flight บินอ่ะมันมีหลาย flight มากคือแบบต่อแถวนานมากอยู่ประมาณสองชั่วโมงอ่ะทุกคน
อืม อืม อืม
ต่อแถวมาสองชั่วโมงแล้วพอถึงคราวที่แบบว่าเราจะต้องไปยื่นเอกสารอะไรพวกนี้ใช่ไหม
อืม
<laughs> พอไปถึงอ่ะเราก็มองอยู่แล้วว่า
อืม
โอเค คนที่เขาไปก่อนหน้านะเขาทำยังไงคือไปถึงแล้วก็จะถ่ายรูปถ่ายรูปเสร็จ
ไป เออ
แล้วเราก็ยื่นเอกสารให้เขาเลยคือ เราไม่รู้ว่าเราพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นอ่ะแต่เราก็พอฟังออกนิดเดียวใช่แล้วเขาก็ถาม
อืม อ่ะนิดนึง <laughs>
แล้วเขาเราก็ยื่นเอกสารให้เขาเลยแล้วเขาถามว่า
เออ
เราพูดภาษาอังกฤษเป็นไหมเราบอกว่าพูดไม่เป็นคือตอนนั้นเราก็
เออ เออ
ใจหายอ่ะเดี๋ยวเขาถามอะไรอีกคือเราพูดไม่เป็นอ่ะ
อืม อืม
แล้วจากนั้นอ่ะ
อืม
เขาก็ดูเอกสารดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆแล้วก็เห็นเขาปั๊มตาปั๊มปั๊มปั๊มแล้วก็ยื่นพาสปอร์ตให้เขาแล้วเขาก็ปั๊มแป๊ม
เออ ยื่นเออ
ทะแด
ก็อัน
พอเราไปเข้าห้องน้ำเสร็จไปฉี่เสร็จ เราก็ไม่รู้ละว่ากระเป๋าอ่ะ
เออ
กระเป๋าที่เราเอามา
ไปไว้ไหน
มันจะออกมาทางไหน
<laughs> จริงเหรอ
จริง ก็คือกระเป๋าเขาเอาไว้ข้างล่างของเครื่องบินอ่ะ
โอ้โห
แล้วเขามันจะออกมาตรงสายพานตรงไหนอ่ะ
เอาแล้วแกทำยังไงเออ
เห็นคนเดินไปแล้วก็เดินตามแล้วก็เออ
เออ
เห็นกับแล้วก็เห็นเขาแบบอ๋อกระเป๋ามันอยู่ตรงนี้
เออ เออ
แล้วเราก็เดินไปคือแบบตอนนั้นอ่ะมันแบบมียามอ่ะมองหน้าแบบอีนี่มันเดินไปเดินมาแล้วสรุปมันจะยังไงล่ะเราก็ไม่รู้คุยกับใครก็ไม่เป็น
เออ น่ารักมากทุกคน อืม
ใช่คุยกับใครก็ไม่เป็นแล้วโอเค หลังจากนั้นเราก็เดินตามพวกแบบคนส่วนใหญ่อ่ะ
เออ
เดินไปแล้วก็ไป
อืม เอาได้
เอากระเป๋าออกมาแล้วเราก็ออก
ได้
แต่ก็ยังมากังวลอีกว่าเออทางออกแล้วมันอยู่ตรงไหน
เออ
มันมีหลายทางออกไงมันมีหลาย
เออ
flight แล้วก็หลายประตูหลายทางออก แต่สุดท้ายเราก็ออกมาจนได้ก็คือแบบก่ลัวจริงๆนะการเดินทางต่างประเทศคนเดียวแล้วก็มาไกลมากๆไม่ใช่แบบประเทศเพื่อนบ้านอะไรแบบใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ ใช ใช่ เรื่องง่ายนะคน อ่าฮะไม่ใช่เรื่องง่าย
ใช่คือแบบ แต่ว่าสำหรับคนอื่นน่ะ มันแบบ
ใช่อืมยัง
อาจจะไม่ยุ่งยากหรือว่าอาจจะไม่น่ากลัวเท่าเรา
ยากใช่
แต่ว่าสำหรับเราเนี่ยน่ากลัวจริงๆนะ
อ่าฮะ น่ากลัว ของ Lily นะจะเป็นแบบไม่รู้ภาษาเลยทุกคน yes no รู้แค่นั้น
อือฮะ
เขาก่อนก่อนก่อนเดินทางมาเขาจะมีป้าย และก็คล้องคอเหมือนหมา
โอ้จริงทุกคนลืมไปถ้าเกิดว่า
ใช่ อ่ะฮะ
บางคนที่แบบมาแล้วแบบ
มันไม่รู้ภาษาทุกคน
เออไม่ไม่เก่งภาษาแล้วก็ไม่สามารถสื่อสารได้เนี่ยเขาจะมีแบบเป็นเป็นป้ายห้อยคอให้เขาเขียนใช่ให้เขารู้ว่า
อ่ะฮะ เป็นป้ายนะทุกคนห้องคอ เขียนว่าว่าไม่รู้ภาษา
ใช่ว่าไม่รู้ภาษา
ฉันเหมือนหมาเลยทุกคน <laughs> ฉันเหมือนหมาเลยเพราะว่ามาไม่รู้ภาษารู้แต่
ใช่
yes no ใช่อะไร
อ่ะเดี๋ยวก่อนแกเดินทางมากับใครอ่ะ
โอ้มากับเพื่อนร่วมงาน
ร่วมร่วมทางหรือว่าร่วมงาน
โอ้ร่วมทางร่วมร่วมทาง <laughs> sorry อ่าร่วมร่วมเอ่อร่วมร่วมทาง
มากันกี่คนน่ะ
เพื่อน มาสามสองสามคนสามคน
แต่ว่าเขาเคยแบบว่าเดินทางมาก่อนแล้วหรือว่าเขารู้ภาษาไหมหรือว่ายังไง
เขาเคยเขา เขาเขาเขารู้ แต่ว่าเขาก็ไม่บอกอะไรเราเยอะมาก เขาเป็น
ก็คือแบบว่าเขาแนะนำว่าเออเราต้องเดินไปทางไหนไปเข้าประตูไหนก็คือแบบอืมก็ดีกว่า
เออ เออ เขาก็บอกว่าเดินตามฉันนะ ตอนนั้นเราก็นั่งเหมือนเหมือนหมาตัวหนึ่งนะทุกคนไม่รู้ภาษาเขาพูดอะไรก็ ฉันยิ้มอย่างเดียว <laughs> อ่าเอ
จริงตอนที่แบบว่า
ออีดอก
พนักงานเครื่องบินอ่ะแอร์โฮสเตสอ่ะเขามาถามแบบว่าเออกินอะไรเขาจะมีเมนูมาให้คือแบบ
เออ เออเออเออ ฉันก็
อะไรอ่ะจะชี้อันไหนอ่ะคือแบบจะกินอันไหนอ่ะไม่รู้อ่ะ
ยิ้ม ฉันก็ เออ ฉันก็ยิ้มอย่างเดียว เขาก็บอกว่า เออ คนคนคนข้างๆเขาก็ช่วย เขาก็เห็นป้าย เขาก็เอามาให้เลยทุกคน ฉันก็กิน ฉันไปซื้อ เขาไม่ถูกปากฉัน
<laughs> ใช่
ตลก ตลกมาก ของฉันอะ
คือบางอย่างคือแบบเราคิดว่ามันอร่อยแต่ว่าโอ้โหรสชาติคือไม่ได้เลยอ่ะใช
เออ ไม่ได้เลย ฉันคิดอยู่ในสมอง
่
ฉันคิดถึงอาหารของฉันฉันคิดถึงอาหารฉัน
จริง
ฉันแบบว่า โอ้โห ทุกคนมันเศร้ามากที่อือฮึ
พอหลังจากที่มาถึงที่อเมริกานี่ล่ะ
เออ ก็เราก็ได้รู้แบบว่าหลายสิ่งหลายอย่าง
อืมคือแบบ
ก็อืม
ครั้งแรกที่มาถึงก็คือแบบ เราอยู่ไทยแล้วมันร้อนๆอ่ะคือเราออกมาปุ๊บแล้วเราเจออากาศหนาวอะทุกคน
ใช่ เออ
โอ้โห
แกมาเดือนไหนนะ
มาประมาณเดือนแปด
เออ เดือนแปดร้อนนี่
ร้อนที่นี่แต่ว่ามันก็หนาวสำหรับฉันแล้วอะคือแบบลมเย็นๆมาก็คือหนาว
อ๋อแต่ฉันมาเดือน ฉันมาเดือนสามฉันเห็น snow
โอ้เดือนสามหนาว
ปุ๊บ โอ้ยสหนาวอย่างนี้เลยนะทุกคน โอ้ยสหนาวอย่างนี้เลยนะทุกคน สั่นเออ snow หิมะหิมะต่กหิมะตกตอนฉันมา
หนาวมากแบบใช มาอยู่อเมริกาเนี่ยมันก็มีแบบหลายๆอย่างที่มันแบบว่าเราต้องปรับตัวคือ่แบบอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยใช่มันไม่เหมือนกันอือหือ
ฉันเออ ใช การกินก็ไม่เหมือนกันนะทุกคน อือฮึ
การเดินทางหรือว่า อ่ากฎระเบียบของเขาอย่างเงี้ยเราก็ต้องอืมเราก็ต้อ่งปรับตัวหลายอย่าง
เออ ใช อืม
และนี่ก็เป็นประสบการณ์การเดินทาง
การเดินทาง
มาอเมริกาของพวกเราสองคนก็จะมีประมาณนี้
พวกเราคนนะคะ นี่นะคะ
ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้อะไร
แล้วก็คอมเมนต์มา
มากกว่านี้ก็คอมเมนต์มาถามกันได้นะคะ
นะนะคะ
แต่วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ต้องขอลาไปก่อน
เพราะว่าตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วแล้วก็ลมก็คือแบบ
เย็นแล้วเย็นมากทุกคน
ลมมันแรงแล้ว
เราก็ขอลาไปก่อนนะทุกคน
ใช่ ขอลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครมีคำถามหรือว่า
ถ้าถามอะไรอะไรก็คอมเมนต์มัน
อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะบ๊ายบาย
คอมเมนต์มาด้วยนะคะ บ๊ายบา
ไว้เจอกันค่ะ
ย เจอกันคลิป